มีคอมเมนต์ถามทิปมาค่ะว่า ถ้าเขาไม่สนใจตั้งแต่แรกเราจะรู้ได้ยังไงครับ หนุ่มๆหลายคนนะคะ อาจจะเคยชอบผู้หญิงสักคนหนึ่งแล้วก็ตรงเข้าไปจีบเธอไปพูดคุยกับเธอ แต่ใจหนึ่งอ่ะก็รู้สึกว่ากลัวจังว่าเธออาจจะไม่สนใจ เธอจะไม่ชอบ และถ้าเธอเกิดไม่สนใจเนี่ย เธอจะมีท่าทียังไง วันนี้ทิพย์ก็เลยมีเจ็ดลักษณะอาการของผู้หญิงค่ะ ที่เวลาที่หนุ่มๆเข้าไปพูดคุยกับเธอแล้วอ่ะเธอแสดงอาการแบบนี้ นั่นแปลว่าเธออาจจะไม่ได้สนใจหนุ่มๆเลยค่ะ อาการแรกค่ะ เธอจะปล่อยให้คุณเป็นคนพูดเพียงฝ่ายเดียวค่ะ เธอจะไม่เริ่มก่อน ไม่ถามคุณก่อน การที่เธอไม่ซักถาม ไม่โต้ตอบกลับมา ก็อาจเป็นสัญญาณให้คุณรู้ได้นะคะ ว่าเธออาจจะไม่ได้สนใจคุณค่ะ ลักษณะอาการที่สองค่ะ เธอจะไม่ค่อยสบตาคุณค่ะ เธออาจจะมองไปทางอื่น หรือว่าไปสนใจสิ่งอื่นในขณะที่คุยกับคุณ แต่คุณน่ะต้องสังเกตดีๆนะคะว่า ลักษณะการที่เธอไม่มองเนี่ย เธอเขินอายหรือเปล่า ซึ่งข้อแตกต่างของการที่มองไปทางอื่นแบบไม่สนใจ กับการที่เธอมองไปทางอื่น เพราะว่าเขินอายคุณเนี่ย จะมีข้อแตกต่างนิดนึงนะคะ ตรงที่ว่าถ้าเธอเขินอายคุณเนี่ย เธอจะมองไปทางอื่น และก็แอบกลับมามองคุณ และเวลาที่คุณกลับมามองเธอมาสบตาเธอเนี่ย เธอจะรีบหลบสายตาคุณและมองไปทางอื่นด้วยอาการเขินอายค่ะ คุณผู้ชายต้องสังเกตดีๆนะคะ ลักษณะอาการที่สามค่ะ เธออาจจะเล่นมือถือตลอดเวลา ก้มหน้ากดโทรศัพท์ดูนั่นนี่พูดคุยกับคนนั้นคนนี้ หรือว่าดูสิ่งที่เธอสนใจมากกว่าคุณค่ะ เวลาที่คุณพูดคุยกับเธอนะคะ นอกจากเธออาจจะแสดงอาการไม่สนใจคุณแล้วอะ เธอยังสนใจสิ่งอื่นด้วย โดยเฉพาะโทรศัพท์มือถือของเธอ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งอาการเลยค่ะ ที่สังเกตได้ง่ายๆว่าเธอไม่ได้สนใจคุณค่ะ ลักษณะอาการที่สี่ค่ะ เธอจะมีน้ำเสียงเบื่อหน่ายคุณค่ะ คุยก็ไม่ได้มีท่าทีแสดงออกถึงความสนใจ สังเกตได้ง่ายๆเลยค่ะ เวลาที่เราสนใจใคร เราอาจจะมีท่าทีกระตือรือร้นอยากที่จะพูดคุยกับคนคนนั้น แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ผู้หญิงเธอแสดงอาการแบบเฉยๆ ใช้น้ำเสียงที่เบื่อหน่าย อย่างเช่นบางทีเนี่ยเธออาจจะเล่นโทรศัพท์อยู่ไม่สนใจคุณ พอคุณถามอะไรไป เธอก็จะเหมือนไม่ได้ยิน แล้วสักพักเธอก็จะเงยหน้ามาถามคุณ เมื่อกี้พูดอะไรเหรอคะ หรือบางครั้งเธออาจจะฟังในสิ่งที่คุณพูด แต่ก็ไม่ได้แสดงถึงความตื่นเต้นอะไร อย่างเช่น คุณเล่าว่าคุณได้ไปเจอเหตุการณ์อะไรที่ตื่นเต้นมา แล้วนำมาเล่าให้เธอฟัง แต่เธอกลับไม่มีท่าทีตื่นเต้น หรือเธออาจจะตอบคุณกลับมาว่า อ๋อเหรอคะ อืม ก็ ก็ดีนะคะ มันเป็นท่าทีที่ไม่ค่อยสนใจ ไม่ได้ใส่ใจในสิ่งที่คุณพูดเท่าไหร่เลย นั่นก็แสดงว่าผู้หญิงอาจจะไม่ได้สนใจคุณค่ะ ลักษณะอาการที่ห้าค่ะ เธอจะไม่มีความตื่นเต้น ไม่มีความกระตือรือร้น อยากที่จะพูดคุยกับคุณ จะมีท่าทีที่ปฏิเสธคุณหรือระวังตัวกับคุณมาก ลักษณะท่าทางหรือภาษากายเนี่ยก็บอกได้นะคะว่าเธอปฏิเสธคุณ เธอไม่อยากคุยกับคุณ เช่น เวลาพูดคุยกับคุณเนี่ย เธอจะยืนกอดอกค่ะ หรือว่าบางครั้งอ่ะก็จะถามคำตอบคำ มองไปทางอื่น ยืนหันหน้าไปทางอื่น ไม่อยากที่จะมองคุณตรงๆ หรือว่าไม่สนใจคุณเลย ไม่อยากที่จะพูดคุยกับคุณค่ะ ข้อหกค่ะ เธอจะรู้สึกไม่อยากเข้าใกล้คุณ ไม่อยากให้คุณมาถูกเนื้อต้องตัวเธอเลย ซึ่งโดยปกติแล้วนะคะ เวลาที่เราพูดคุยกับใครไปนานๆ เมื่อมีความสนิทกันมากขึ้นเนี่ย ความใกล้ชิดสนิทสนมมันจะเริ่มเพิ่มมากขึ้น ซึ่งการสัมผัสเพียงเบาๆ หรือว่าเล็กน้อยอย่างเช่น เวลาข้ามถนนเนี่ยอาจจะมีการจับมือจับแขน หรือการแตะข้อศอกแตะแขนเบาๆ เพื่อเป็นการทักทายเนี่ย มันเป็นอะไรที่ผู้หญิงอ่ะเธอจะไม่รู้สึกต่อต้านคุณเลยค่ะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ผู้หญิงเนี่ยเธอรู้สึกแบบนั้น เธอแสดงออกถึงการปัดป้องไม่ชอบให้คุณไปถูกเนื้อต้องตัวเธอเลยเนี่ย นั่นก็อาจจะเป็นสัญญาณที่ส่งให้คุณรู้ได้ว่าเธออาจจะไม่ได้สนใจคุณค่ะ และข้อเจ็ดค่ะ เวลาที่คุณนัดที่จะไปเจอเธอ เธอจะผิดนัดคุณบ่อยค่ะ เธอจะติดธุระ เธอจะเลื่อนนัดคุณอย่างกระทันหัน นั่นก็แปลว่าเธอไม่ได้อยากที่จะมาพบคุณ เธอไม่ได้สนใจคุณค่ะ ทั้งเจ็ดลักษณะอาการที่ทิพย์บอกไปนะคะ เป็นสัญญาณของผู้หญิงค่ะ ที่เธอไม่ได้ชอบคุณเลย เวลาคุณไปจีบเธอแล้ว ถ้ามีลักษณะอาการที่ทิพย์บอกมานี้นะคะ คุณต้องทำใจไว้แล้วล่ะค่ะ คุณจะได้ไม่คาดหวังมาก แล้วก็ไม่รู้สึกเสียใจหรือว่าเจ็บหนักนั่นเองค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม Tip Confident พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อๆไปค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย